สองสองหนึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ในไรฟ์สดทุกคนนะคะอันนี้กูเปิดล้วคะเปิดครับผมสวัสดีแม่แม่ในไรฟ์สดทุกคนเลยนะคะแม่แม่ที่อยู่ในไรฟ์สนนะคะอย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดดูอีลานะคะแล้วก็ดูป,ป,ปัาปานะคะอย่าลืมซื้อกลุ่มปิดมาให้กําลังใจหมอลาเสียงวิหบด้วยนะคะ อไรอ่ะเดี๋ยวอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปินมาให้กำลังใจลูกชาวนาแบนด้วยนะคะศิลปินมีทั้งหมด4ท่านมั้งค่ะมีพี่เอกตาชิน,นาร่าแล้วก็แม่ส้มโอพินภาค่ะแล้วก็อา,อ,าอาไอสกุาพรแล้วก็พ่อนกพงศกรค่ะ แม่แม่ที่อยู่ในไลรสดทุกท่านนะคะสื่อบัตรในราคาอยากเบิงเพ่งครูเพ่งไมยีหลาก็พอไป,ปหาแกะมาไมเพ่งไมไมเอลีแต่คนเกา่าฮะตอนนี้ก็าลังหาวะคะ่ะ ลุงต้องยิ้มแปลกๆนะคะโอว้าวปวดไหมลูกนะมันจะปวดตอนสองวันแรกค่ะไม่ปวดแล้วค่ะกินข้าวแซ่บๆค่ะหลุดแค่อันเดียวค่ะแล้วก็ไปใส่ใหม่แล้วตอนนี้ก็ไม่หลุดแล้วค่ะหลุดแล้วค่ะ หลุด,ลดตั้งแต่ไปจัดวันแรกเลยค่ะแต่ว,ว่าตอนนี้ยังไม่ตอนนี้ไม่หลุดเลยเพราะว่า,า,าวันนั้นน่ะหนูอ่ะหนูจัดได้ใส่เหล็กติดเหล็กได้ประมาณ20นาทีกาวมันยังไม่แห้งดีแล้วหนูก็ไปกินข้าวแล้วแล้วทีนี้หนูก็เลยไปกินกุ้ง กุ้งมันคายเขีว้วหนูก็เลยนั่งแคะไปมาแล้วมันก็หลุดออกเลยแม,แม,แม่ที่อยู่ในไลฟ์สดทุกท่านนะครับอย่าลืมพูดพูด <laughs> ไม่มีสคริปแต่งคำพูดเองเลยนะคะแม่แม่ที่อยู่ในไลฟ์สดทุกท่านนะคะก็อย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดนะคะอย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราชาวนาะแบรนนะคะ ตอนนี้พ่อนกกำลังมาค่ะพ่อนกมาแล้วค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องขอบคุมเลยไปไปแล้วใช่ไหมครับครับผมมาควอมกับเต้าคอนได้เขามาไม่มีคนหอบควงให้ตอนนี้ดีใจมากเลยครับโต๊ะเต็มแล้วมีแต่ซื้อที่นั่งนะครับที่นั่งเสริมนะครับผมขอบคุณร้านติดลมมากๆเลยนะครับที่อ่า อ่าให้ให้ทีมงานลูกชาาเบยนมาร่วมชอยนะครับพี่น้องอย่าลืมขอบคุณนะครับเด้อมวนแถมอนี้สรุกแน่นอนนะครับไปไปเขาห้องนักก้อนห่อนไหมครับอาจจะกระนั้งไปคุณเดอ้อเดี๋ยวไหนพ่หนูสีเงอน,นค่ะรองพื้น<อ>ก็ไม่เข้า<ป>นหน้าหนูว่าหนูไปเตะบอลมาสวัสดีทั้งสองไมเลยนะคะเสียงดังฟังซัดไหมคะฟังซัดไหม ซัดไหมคะใช่ครับซัดเฮ้ขอโทษนะคะนั่งกระเป๋าใครไม่รู้นะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะนั่งกระเป๋าใครก็ไม่รู้ แม่แม่ที่อยู่ในเลสโซทั้งหมด1,000ท่านนะคะอย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดน,นะคะบัตรราคา139บัตรบาทนะคะไม่แพงคะ่ะไม่แพง ร <c oughs> อในกลุ่มแล้วค่ะขอบคุณค่ะเข้าแล้วจ้าขอบคุณค่ะน้องไอเก่งมากขอบคุณค่ะ <c oughs> อาเสืออรมอะไรเนี่ยไ <c oughs> อ,อยน่ารักเสมอนะลูกขอบคุณนะคะ <c oughs> ตอนนี้ อยู่ในรฟ์สดพันกว่าท่านนะคะซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดหน่อยนะคะราคาบัตร139บบาทไม่แพงคะ่ะ ข้าไปหาอีหล่าแล้วค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเข้ารอแล้วลูกขอบคุณค่ะขายได้กี่บาทลูกค่อนข้างมากจีบแม่คงมั่นจีบากอ่ะขนมันขายได้ยี่สิบบาทได้ประมาณเอ่อทั้ง กว่าเธอลืมคนกันเองกว่าดีจะลืมไม่ทิ้งถ้าบองทิ้งไอยูกุ๊งสบายเกตานมาไม่กุญพอไอ้าคอห้าขอไอเทงหักหอหักขอไอเท่งหักห้อหักอไอเทงห้าหัก ปังปังนะคะขอบคุณค่ะเข้ารอแล้วจ้าขอบคุณค่ะไปรอแล้วจ้าขอบคุณค่ะรอในกลุ่มแล้วจ้าขอบคุณนะคะเข้ารอแล้วค่ะลูกขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่ทุกๆท่านนะแล้วนะคะยายรอในกลุ่มแล้วนะจ้านาคีน้อยร้อยล้านขอบคุณค่ะขอบคุณแม่แม่ที่ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดทุกๆท่านเลยนะคะแล้วก็แม่แม่ท่านไหนที่ยังไม่ได้ซื้อนะคะกะอย่าลืมซื้อเด้อค่ะเด้อ วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะคะเพลงคู่เพลงใหม่นะคะแกมาเองกับมือเลยค่ะแกใช้เวลาแกหนึ่งวันค่ะ